ทำธุรกิจรถมือสองเนี่ยใครๆก็คิดว่าโอ้ต้องเป็นธุรกิจที่กำไรดีแน่นอนขายง่ายขายแป๊บเดียวได้เงินเยอะแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าจริงๆแล้วขายรถมือสองเนี่ยมีทั้งกำไรมีทั้งขาดทุนก็มีนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันเลยนะฮะว่าเพื่อนๆของผมที่อยู่ในชมรมรถสวยกาญจนาบรรดาเจ้าของเต็นท์รถชื่อดังที่มีรถมือสองในมือมากที่สุดในประเทศไทยเนี่ยผ่านประสบการณ์การขายรถแล้วขาดทุนมาเยอะที่สุดแค่ไหนและเป็นรุ่นอะไรกันบ้างไปฟังคำตอบจากพวกเขากันเลยครับขาดทุนเยอะที่สุดในชีวิตของพ่อค้ารถมือสองรุ่นอะไรและเท่าไหร่
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบ ห้าสองสาม ไอ สีทองจำได้แม่นเลย
ยอดขาดทุน
สามแสนกว่า
Porsche Cayenne นะครับ ตัว Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด ผมขาดทุนไป หกแสนห้าหมื่น
Taycan เนี่ยครับสี่ล้านครับโฟล์คคาราเวล Transporter ปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก โดนไป สองแสนกว่า
Ford Focus โฉมตะวันปีหนึ่งสี่ขาดทุนไปก็น่าจะสี่ห้าหมื่น
Porsche Targa ขาดทุนสี่ล้านแล้วอ่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้าขาดทุนประมาณ สามสี่แสน
ฮุนได Veloster ห้าแสนบาท
ห้าแสนสุดยอด
Porsche เก้าเก้าสอง Cabriolet ครับสามล้านครับ
สามล้านเบาๆ จิบๆนะฮะและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับเคยขายรถแล้วขาดทุนเยอะที่สุดในชีวิตรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรมาแชร์มาแบ่งปันกันได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ